เอาละครับก็กลับสู่ดีทุกๆคนด้วยนะครับเราก็มาอยู่กับเกม Dynasty Warriors 8 หรือว่าเกม3ก๊กกันอีกเช่นเคยนะมาครับผมเราจะมาต่อในเรื่องโอเทอร์กับ mission ต่อไปกันเลยครับภารกิจครั้งนี้นะครับมีชื่อว่าการช่วยเหลือที่รูหนานนั่นเองครับจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันเลย เมื่อยุคของราชวงศ์ฮั่นใกล้มาถึงจุดสิ้นสุดเตียวก๊กผู้นำแห่งสันติภาพได้พาเหล่าผู้คนไปสู่การก่อกบฏครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์จีน และต่อมาไม่นานก็ได้กลายเป็นที่รู้จักกันในนามกลุ่มกบฏโจรโพกผ้าเหลือง ในระหว่างการสู้รบอยู่นั่นเองเตียวก๊กได้บังเอิญพบกับชายคนหนึ่งนามเล่าปี เล่าปีเป็นดังเทวดาแห่งความหวังและคุณธรรมเขาได้เกลี้ยกล่อมให้เตียวก๊กยุติการก่อกบฏครั้งนี้เสีย จิตใจของเขาตอนนี้บรรเทาลงมากจากนั้นจึงยุติการก่อกบฏทุกอย่างและออกไปใช้ชีวิตอย่างสันโดษ และหลายปีต่อมาเตียวก๊กได้รับการเยี่ยมเยียนโดยเซียนเฒ่าลึกลับ เซียนเฒ่าผู้นี้มีนามว่าโจจูเขามาแจ้งให้เตียวก๊กทราบถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับท่านเล่าปี ในเวลานั้นเองเล่าปีกำลังเดินเตร่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งและพบว่าตัวเองถูกชายคนหนึ่งนามโจโฉไล่ตามอย่างไม่ลดละ เล่าปีเปรียบเสมือนความหวังเดียวของแผ่นดินเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเดิมพวกเขาไม่ยอมปล่อยให้มันพังพินาศอย่างเด็ดขาด เตียวก๊กจำต้องใช้พลังเวทอาคมของตัวเองอีกครั้งเพื่อช่วยเหลือเล่าปี ดังนั้นจอมเวทอาคมเตียวก๊กและเซียนเฒ่าโจจูจึงออกเดินทางสู่รูหนานทันทีอย่างไม่รีรอ โอเคครับนี่ก็เป็นบทความคร่าวๆนะครับจากคะแนนเสียงโหวตนะครับที่ผมเนี่ยให้ทุกคนโหวตกันเข้ามานะครับที่บอกว่าทุกคนเนี่ยอยากจะดูเตียวก๊กหรือว่าอยากจะดูโจจูกันนะครับก็รู้สึกว่าทั้งสองคนเนี่ยจะได้คะแนนโหวตเท่ากันเลยนะครับนั่นก็คือ50-50นะด้วยความที่มันเท่ากันนะครับผมก็เลยว่าจะมาขอเลือกเองจะดีกว่านะครับเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยคะแนนไม่กินเส้นกันเลยนะครับต่างคนต่างก็อยากดูตัวนั้นตัวนี้นะครับงั้นเอาเป็นว่าผมเลือกเองดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องมีปัญหากันภายหลังนะครับงั้นเอาเป็นว่าภารกิจครั้งนี้เนี่ย ผมขอเลือกเล่นเป็นเตียวก๊กแล้วกันนะครับ โอเคมาขอเช็ค skill กันก่อนแล้วกันเตียวก๊กเนี่ยมันต้องเอามุโซไปด้วยนะครับมันจะได้แบบว่าเร็ว แล้วก็ใช้ได้บ่อยมากโอเคไปเริ่มกันเลย เล่นเป็นเตียวก๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเริ่มกันเริ่มกันเตียวก๊กกระโดดสองทีได้นะครับเกือบลืม เดี๋ยวนะครับ ท่าของเตียวก๊กอย่างแรกเลยเพิ่ม buff ก่อนนะ นี่เราจะมากับจอมเวทอีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือโจจู เขากุศามาบอกแล้วว่าเล่าปีเนี่ยกำลังมีภัยนะครับก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากเรา ให้ไปช่วยเหลือท่านเล่าปี ข้าก็จะทำสุดความสามารถละกันนะเซียนเฒ่า ด้วยความที่เราไม่รู้จักกันมาก่อน <laughs> ก็เลยมาร่วมมือกันแบบงงๆนะครับเอาจริงๆนะเตียวก๊กเขาก็ไม่รู้จักโจจูนะครับว่าอยู่ๆก็โผล่มาขอความช่วยเหลือจากเขานะครับ <laughs> ผมคิดว่านะ นั่นแหละนะ ด้วยความที่เราเป็นจอมเวทคู่กันเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าใช้เวทให้แฟนตาซีหน่อยนะครับ ไล่ไม้กายสิทธิ์ หยุดการกระทำอันชั่วช้าของเจ้าซะ แล้วก็ ประเดิมด้วยมุโซขั้นแรกไปก่อนนะครับเรียกน้ำจิ้มก่อนเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยไม่ใช่เรียกน้ำจิ้ม แล้วก็เอ้ยอ้าว โอ้โหมันกันอะไรขนาดนั้นโหมันตีผมไม่ชะงักเลยว่ะ <laughs> ผมก็ตีมันไม่ชะงักเหมือนกันเฮ้ยท่านโจจูช่วยหน่อย ดูอย่างเดียวเลยเฮ้ยมีเวทปะเนี่ย ชู <laughs> ไพ่เต่าขึ้นมา สื่อให้รู้ถึงชัยชนะนะครับ มาภารกิจหลักในตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องไปสมทบกับเล่าปี่ให้เร็วที่สุดนะครับก่อนที่เขาจะตายนี่แหละคือภารกิจหลักของเรานะครับช่วยเหลือเล่าปี่อุ้ยในส่วนของภารกิจครั้งนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะอิงจากในเรื่องสมมุติของจกก๊กนะครับนั่นแหละที่โจจูกับเตียวก๊กเนี่ยเขามาช่วยเล่าปี่นะครับถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยจำในเรื่องสมมุติของจกก๊กที่ผมเล่นจบไปได้เนี่ยก็จะรู้นะครับว่า2คนเนี้ยก็คือถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยเขาก็จะมาช่วยเล่าปี่สู้นะครับแต่เพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้สังเกตกันหรอกนะครับว่าพวกเขาเนี่ยโผล่มากันตอนไหนนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้สังเกตในแมปกันดีๆเนี่ยนะฮะ ก็2คนเนี้ยเขาได้โผล่มาช่วยเล่าปี่ในเรื่องสมมุติด้วยนะครับก็ในมุมมองครั้งนี้เนี่ยเราก็จะเล่นเป็น2คนนี้แหละเนี่ยเตียวก๊กกับโจจู ทำอะไรหรือ เจอนี่ มุโซขั้นแรกนะครับเตียวก๊กนี่ถือว่าเป็นตัวที่แบบใช้เวทค่อนข้างแรงนะแต่ว่าตีธรรมดามันไม่ค่อยแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องขยันใช้เวทหน่อย ก็มันก็ต้องขึ้นอยู่กับโจจูด้วยแหละนะครับคนที่มากับเราว่าเขาจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้งัดจิ้นนะครับ1 ใน 5ทหารเสือแห่งวุยก๊ก อุ้ยเกือบตายอ่ะ อุ้ยเวทมันแรงมากแรงกว่าโจจูเสียอีกนะครับ แต่โจจูเนี่ยเขาจะตีปกติได้โคตรแรงเนี่ย แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยคล่องตัวเหมือนเตียวก๊กนะครับเตียวก๊กเนี่ยมันกระโดด2ทีได้แล้วก็ใช้เวทแรงนะครับเขาเป็นสายผสมผสานนะครับระหว่างโจมตีเร็วแล้วก็สายเวทนะครับนั่นแหละ มันก็จะคล่องตัวหน่อยๆแต่ว่ามันก็แลกกับการที่ร่างกายเราเนี่ยโอ้โหบางอย่างกับขนมเบื้องเลยนะครับบางมาก โอ้ยลอยไปไหนถ้าลอยอย่างนี้นี่ลอยเคลื่อนที่ไปเลยนะครับไม่ต้องใช้ม้า ม้านี่มันก็ช้าซะเหลือเกินม้าของเตียวก๊กเนี่ยมันก็เข้ากับเขาดีนะครับมันก็เข้ากับเสื้อสีเหลืองที่เขาใส่อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นสีที่เรียกได้ว่าเข้ากันมากเลยนะครับระหว่างสีน้ำตาลอ่อนกับสีเหลืองเนี่ย <laughs> เข้ากันสุดๆตายไปซะ หาเล่าปีก่อนนะครับตอนนี้เล่าปีอยู่ไหนก็ไปอยู่ตรงสีเขียวกระพริบกระพริบบอกนั่นแหละนะครับเล่าปีอยู่ตรงนั้น ต้องรีบไปช่วยเขานะครับแต่ว่าไม่ต้องรีบก็ได้นะครับโอ้โหเพราะว่าคนที่คุ้มกันเล่าปีอยู่เนี่ยไหนจะจูล่งกวนอูเตียวหุยนะครับเล่าปีมันไม่ตายง่ายๆหรอก แต่มันอยู่ที่ว่าเล่าปีมันจะทะเลอะทะล่าไปโดนเกาทันยิงหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย โอ้ยรออยู่นั่นแหละมันช้าตรงแอนิเมชันมันนี่แหละนะครับไม่รู้จะโชว์ไปไหน โจจูก็ไม่ได้โชว์ท่าอะไรเป็นพิเศษให้เราดูเลยนะครับ งั้นก็ถือซะว่าข้ามาคนเดียวแล้วกันมีท่านติดสอยห้อยตามไปด้วยดีอย่างกับภาระนะครับ มา อันนี้เป็นพวกของเรานะครับเป็นมือเกาทันที่ไม่รู้ว่าขาตายหรือเปล่าไม่ยอมเคลื่อนที่มาตรงนี้นะครับ มาหาเล่าปีแล้ว ข้ามาช่วยแล้วท่านเล่าปีใครมารังแกท่านมาเลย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  เมื่อกี้เล่าปีก็บอกว่าท่านคือเตียวก๊กผู้นำแห่งโจรกบฏพวกผ้าเหลืองมาช่วยข้าหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยตั้งใจมาช่วยเล่าปี่นะครับโดยชายคนหนึ่งนั่นแหละ คือชายคนหนึ่งที่บอกมาว่าเล่าปี่กำลังมีภัยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นโจจูเนี่ยบทสนทนาระหว่างเล่าปี่กับโจจูมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็คือเล่าปี่เนี่ยเขาไม่รู้จักโจจูมาก่อนนะครับพอโจจูเนี่ยมาเจอเล่าปี่ปุ๊บเนี่ย เล่าปี่ก็ถามก่อนเลยนะครับว่าท่านเป็นใครอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นโจจูบทสนทนามันก็จะเปลี่ยนนะครับประมาณนั้นอันนี้เราเล่นเป็นเตียวก๊กไงเล่าปี่เขารู้จักเตียวก๊กอยู่แล้วนะครับก็ บทสนทนาก็จะแบบทักทายกันซะมากกว่านะครับ ถ้าเกิดเป็นโจจูเนี่ยเล่าปี่ถามก่อนเลยนะครับว่าท่านเป็นใครมาจากไหนนะครับอะไรประมาณนั้น ก็เนี่ยครับเราเล่นเป็นเตียวก๊กก็สองคนนี้เขารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ เฮ้ยเอ้ยอะไรเฮ้ยอะไรวะสีฟ้าฟ้าขึ้น อ๋อมันสีฟ้าฟ้านี่คือหนืดใช่ไหมน่าจะหนืดนะโหหนืดมากอะ ท่านเล่าปี่ดูนี่เป็นไงล่ะ เขาเรียกว่าเวทมนต์เหลืองนะ <laughs> เวทมนต์สีเหลือง1 2 3 4 5เฮ้ยเป็นอาวุธ โอเค มาเรามาใช้คาถาหยกกันบ้างนะครับคาถาหยกรู้สึกว่าจะสวยดีเฮ้ยเปลี่ยนอาวุธอีกทีโอ้ยเปลี่ยนทีตายเลยอะตายไหมเฮ้ยไม่ตายว่ะ ไม่ตายก็เบิ้ลดิรออะไรแล้ว ฮะโอเค เรียบร้อยครับ เฮ้ยรู้สึกว่าเราต้องไปไอ้นี่ก่อนไหม เราต้องไปเปิดทางให้เพื่อนของเรามาก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวผมมาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไอ้โจจูมันก็ตามมานะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งโจจูมันไม่มีม้าเหมือนเรานะ <laughs> เหาะมาก็ได้แหมไม่ต้องเดินให้เสียเวลามาตรงนี้เป็นใคร ขอประเดิมด้วยการเพิ่ม buff ก่อนเลยนะขอเลิกเอาชัยเพิ่ม buff ก่อนเนี่ยอะไรๆมันจะดีไปหมดนะครับจะได้ตีแรง เฮ้ย อะไรแล้วอะไรลูก เดี๋ยวท่ามีอะไรบ้าง อึ๊บอุ้ยอุ้ยสูงสูง <laughs> สูงจัดเมื่อกี้เกือบติดโขดหินเลยนะ โอเคได้ทีละ1 2เนี่ยท่านี้ผมชอบมากเลยนะครับมันเป็นท่าบังทองของภาค7ถือว่าดีนะท่านี้ก็เตียวก๊กกับบังทองในภาค7เนี่ยมันท่าเหมือนกันนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่เนี่ย มา อันนี้แอหัววีนะครับ เอ้ย โอ้ย <laughs> ตายเลยอ่ะ เป็นมุโซขั้น2เนี่ยเป็นอะไรที่แรงมากแรงสุดๆเลยอ่ะส่วนมากนะมุโซขั้น2เนี่ยมันจะส่วนมากนะมันจะแรงกว่ามุโซขั้นแรกเพราะว่ามันเป็นมุโซที่คิดขึ้นมาหลังจากมุโซขั้นแรกนะครับ มันก็เลยจะ OP หน่อยๆก็คือเป็นการอวยอย่างหนึ่งนั่นแหละนะครับมุโซอันนี้มาใช้สุดยอดมุโซเลยครับถ้าเกิดว่าผมไม่ใช้เนี่ยผมโดนเกาทันยิงตอดเลือดหายเป็นข้อแน่นอนเนี่ยเพราะฉะนั้น มันต้องใช้ว่ะโทษที อ้าว แล้วทำไมท่านถึง ไม่ติดท่าใหญ่สักที โอ้ยท่านลัทธิ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวเคลื่อนที่มางี้ดีกว่า เปลี่ยนอาวุธอุ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ย กาดมันก็สวนไม่ได้นะครับสวนไม่ได้เอาอะไร เอามาแล้ว <laughs> มาอีกแล้วก็ใช้ดิ อย่าไปงกนะครับเพราะว่าผมเอาพลังแฝงที่เพิ่ม rage gauge กับมุโซเนี่ยเร็วนะครับเอามาคู่กัน แม่งเป็นอะไรที่โคตรโหด โคตรโหดกระโดด ulti อันนี้เป็นทหารมายาของเราเองนะครับไม่ต้องห่วง มันจะช่วยเราสู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ อุ้ย อุ้ยขอโทษครับ <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษสะบัดเลย อุ้ยเลือด เลือด เมื่อกี้ผมโดนเตียวคับเฉียวใช่ไหมโอ้ยเลือดแทบตายอ่ะ โอ้ดีนะที่ไม่ตายโอ้โหเรารอดมาได้ยังไงวะยังงงอยู่เลยว่ารอดมาได้ยังไงเนี่ยโชคไม่โคตรช่วยเลยนะครับโอ้โหแต่ว่า ยิ่งเลือดเราน้อยเนี่ยมุโซเราปั๊มโคตรของโคตรเร็วนะครับเร็วมากเร็วชนิดที่ว่ามองแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว มาเพื่อนของเราก็มาแล้วนะครับนี่เราต้องมาเปิดทางให้เพื่อนของเราก่อนหุย ตีเพิ่มเลือดนี่มาเห็นเลือดไหมฮะเลือดเด้ง เลือด เอ้ยดีดีดี โหกระทานี้มันตีเลือดเด้งว่ะโอ้โหงั้นก็ ตีเรื่อยๆเลยแล้วกัน <laughs> โอ้โห โอ้โหงั้นโอ้โหงั้นก็แสดงว่าผมเลือกตัวมาถูกกันเนี่ยในภารกิจครั้งนี้โอ้ยโอ้ย เจ้าตีข้าเหรอเจอนี่กระทะ ไม้กายสิทธิ์ ชึบชึบชึบโอเคตีเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปหาเพื่อนเราก่อนแล้วกันไปตีตัวใหญ่ก่อนนะครับ เยอะเยอะเยอะมากเยอะมาก เลือดขึ้นเรื่อยๆอ่ะโหเป็นอะไรที่ดีถ้าเกิดว่าใช้บุโซนี่เลือดไม่เต็มหลอดเลยอ่ะลองดิ ลองก่อนนะครับ เฮ้ยอ้าว สงสัยคงต้องตีธรรมดานะครับใช่ไหม มันต้องตีธรรมดานะมันถึงเลือดจะเพิ่มถ้าใช้ท่านี้เลือดไม่เพิ่มเนี่ย ก็ถือว่าสมดุลดีแหละถ้าเกิดว่าใช้ ulti ด้วยเนี่ย ผม <laughs> เลือดไม่เต็มหลอดเลยอะถ้าเกิดว่า ulti ใครแรงเนี่ย โอเคเราก็เรียกกำลังเสริมมาแล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็รอให้ไอ้เนี่ยไอ้ตรงกลางเนี่ยมันเปิดประตูตรงกลางนะต้องรอให้มันเปิดก่อน ตอนนี้มันยังไม่เปิดแล้วก็เคลียร์ไอ้พวกนี้ออกไปก่อนครับไอ้พวกตัวลูกตุ้มเนี่ยไม่รู้ว่าถือได้ไงนะครับหนักขนาดนั้น มามามา เอาเรื่อยๆเอาเรื่อยๆเฮ้ยเปิดยังโอเค มาหลีเตียนใช่ไหม โอ้ไฟเป็นของเราเนี่ยทำเป็นเล่น มา มุโสลอยฟ้า ลัทธิกบฏโพกผ้าเหลือง โพกผ้าเหลือง ป้า หยุดการกระทำอันชั่วช้าของเจ้าเถิด เพิ่มบัฟเพิ่มรับหน่อยเอาแล้วก็ใช้นะครับลิเตียนตายซะเอายังไงยังไงอ่ะใช้บ้าง ใช้มาใช้กลับ มันไม่โกงเข้าใจไหมเรียบร้อย <laughs> ตายเลยเป็นไงล่ะโอเคทีนี้เราก็พาเล่าปี่เนี่ยไปหาโจโฉนะครับแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยอุปสรรคมันล้นเหลือนะก็ต้องเคลียร์อุปสรรคของเล่าปี่ออกไปซะก่อน โอ้โหมันไม่ค่อยแรงเลยว่ะเฮ้ยผมว่าผมใช้มุโซขั้น2เป็นหลักดีกว่านะมันแรงที่สุดในบรรดามุโซของเตียวก๊กแล้วอ่ะจริง แรงมาก โอ้โหมัน ตีโคตรเบาเลยโอ้แต่เวทแกแรงจริงว่ะอันนี้ยอมรับเลย 1 2 3 4 5ยังไง เอ้ย เอ้า ดูที่จะกันได้ไหม กันได้ก็โคตรคนนะบอกเลย มาโอ้โหเล่าปีไปนู่นเลยเล่าปีไม่รอเราเลยนะครับ มามีใครอีกไหม โอ้โหนี่เกาทันฝั่งเรามันก็เยอะอยู่นะแต่มันไม่ช่วยเรายิงเหมือนไอ้ฝ่ายตรงข้ามเลยฝ่ายตรงข้ามนี่ไอ้พวกเกาทันนี่มันยิงเราเอายิงเราเอานะอะไร รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าต้องทำท่านี้เอารู้อยู่แล้ว <laughs> มือนี่อยู่ปุ่มเปลี่ยนอาวุธรอไว้เลยนะ รู้ว่ามันต้องใช้ท่าอย่างแน่นอนมาอีกตัวหนึ่งครับ จัดมา จัดมาเลยเดี๋ยวขอเพิ่มบัฟก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเลยแล้วก็ เปิดก่อนครับเปิดก่อนได้เปรียบ โหหาดกับทันโหหาเกาทันสาดมาอย่างกับหาฝนนี่ อุ้ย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 เกาทันเกาทันอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอานะไม่เอาเลยอย่างนี้ เรียบร้อยเสร็จหนึ่งเสร็จสอง มาต่อไปเอามันโถมาก่อนโอเค มาทีนี้เหลือใครอีกเหลือตัวข้างบนเนี่ยครับเอาขึ้นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวหาทางขึ้นแป๊บ หาทางขึ้นแป๊บหนึ่ง เฮ้ยไม่ต้องขึ้นนี่หว่าเดี๋ยวมันกระโดดลงมาสู้เราเองนะครับจำได้เอาใช่ไหมเดี๋ยวนะเอาปิดประตู อะไรเนี่ยรู้สึกว่ามันจะปิดประตูขังเราไว้งั้นก็ มันก็ต้องรอให้มันเนี่ยกระโดดลงมานะครับน่าจะเป็นแฮวเหยียนนะ ถ้าจะไม่ผิด มาโดดลงมายัง โดดลงมาแล้วนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย โดดมาดิโดดมาเอายังนี่หว่า มันยังไม่โดด โดดมาแล้วโดดดิเอา สาดเกาทันอยู่นั่นแหละ เอาโดดไม่ขึ้นเหรอ โอ้ เห็นจะเห็นเต็มตาว่าโดดไม่ขึ้นนะ งั้นก็มาตรงนี้แล้วกันตรงไหนที่เองโดดได้ก็โดดมา รู้สึกว่าแกจะโดดไม่ได้ <laughs> ว่ะมีอย่างนี้ด้วยไหมเอาโดดลงมาแล้วนี่หว่าโอ้อะไรวะเนี่ยตอนข้าอยู่นี่กระโดดไม่ค่อยลง พอข้าไปนี่กระโดดลงเลยนะ แหมหุยเอียนทำอะไรท่านเล่าปี ข้าจะไม่ยอมเด็ดขาด จัดมาเจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยท่านกันเหลือเกินตีมั่งก็ดีเหมือนกันนะ โอเค หยุดการกระทำเรียบร้อยครับ กันจน เหนื่อยเลยนะครับโจมตีพักผ่อนมั่งก็ได้โอเคทีนี้ประตูก็เปิดแล้วนะครับไปต่อครับพาเล่าปีไปหาโจโฉ พาเล่าปีไปหาโจโฉกัน ด้วยจอมเวทคู่เตียวก๊กกับโจจูเป็นการผสมผสานกลมเกลียวกันมาก <laughs> รู้สึกว่าเรานี่จะลุยไปคนเดียวนะครับโจจูมันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ถ้าเล่นกับเพื่อนก็มันนะครับด่านนี้ก็เล่นทั้งโจจูแล้วก็เตียวก๊กนะครับเป็นจอมเวทที่อหังการมากบอกเลยนะ โอเคมาเคลียร์ให้เร็วนะครับเคลียร์ให้เร็วแล้วก็ผ่านให้เร็ว จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอะไรกันมากมายนะครับ ก็ใน part ที่แล้วที่เล่นเป็นเบ้งเฮกนี่แม่งปาไปเกือบจะชั่วโมงหนึ่งเลยอ่ะ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่คลิปมันยาวไป เอาแล้วปีไม่ตามมา เอ้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวเรานำหน้าไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราปีก็ตามมา เดี๋ยวเราเคลียร์ทางให้เขาก่อนแล้วกัน มันจะได้แบบว่าไม่ต้องมีอุปสรรคอะไรขวางทางเนี่ย มา เอานั่นไงว่าแล้วมันต้องทำแม่งทำแม่งโอ้โหทีนี้ล็อกเลย ล็อกเลย เฮ้ยเปิด เล่าปีอยู่ในอันตรายเปิดซะ มา เปิดดิ โอ้ยเยอะมากอะ เยอะมากเยอะมาก เดี๋ยวผมล่อให้ไอตัวเนี้ย <laughs> มาหาไอพวกนี้ก่อนนะไอพวกอีกิม อุ้ยอะไรโอ้โหหลบได้แบบดิจิตอลดิจิตอล มาเบ่งพลังเลยรู้เลยว่าต้องใส่ท่าอะไรฮะเดี๋ยวพวกแม่ทัพมารวมกันให้หมดจัดมา เนี่ยแหละของแท้ไอ้หนูดูไว้ วิชาอาคม นี่ไง ข้าคือนักเวทที่เก่งที่สุด บอกเลย โอ้โห มันจะเคลียร์ได้โอ้โห สรุปคือ <laughs> ฆ่าใครไปบ้างเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยโดนใครเลยนะ เฮ้ยอะไร เอาเฮ้ย เกตเลสเกตมันยังไม่กระเดื่องนะครับเอามาแล้วเลสเกตกระเดื่องเอา <laughs> ยังอีกเฮ้ยช้าจังเอาอีกิมตายแล้วนะครับกิมสามธาตุไปแล้วทีนี้เหลือไอ้พวกตัวลูกกระเบ้พวกนี้นะครับมาอุ้ย เอามาแล้วใช้ต่อ <laughs> เราโอกาสได้อยู่เลย มา ลุย ลุย ลุยอยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โหเคลื่อนที่ช้ามากอะถ้าไม่ลอยนี่ช้ามากนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วแหละนะครับเราเคลียร์เกลี้ยงแล้ว เรียบร้อย โอ้โหไม่เท่าไหร่เลยนี่หว่า ยิ่งเราตีดูดเลือดด้วยดิมันก็ยิ่งโคตรโคตรเจ๋งเนี่ยเห็นไหมสุดยอดเลยทีเดียวนะครับโอ้เราปีไปไม่รอเราเลยเฮ้ย ท่านต้องอยู่หลังข้าสิข้าจะได้นำท่านไปแบบหล่อๆโอ้โหนี่เราปีนี่ เรียกได้ว่าอยากจบเกมเต็มที่แล้วนะครับโอ้ย ไอ้พวกนี้นี่มันก็ตีเอาตีเอา งั้นก็เอาเฮ้ย เกินไปไอ้หนู โอ้ยนี่ไง <laughs> คอมโบกับท่านโจจูแล้วโอเคนอนตายตาหลับแล้วนะครับ <laughs> ก็นึกว่าไม่ได้ทำอะไร นะครับอย่างน้อยเขาก็ใช้ท่าช่วยเรานะเมื่อกี้เป็นการคอมโบเวทที่สวยโอ้โหปัดเล่าปี ลอยละลิ้วอย่างนี้ก็ตายสิครับ ตายตายซะ มาปัดเล่าปีทิ้งอย่างนี้ได้ยังไงนะครับไม่ยอมเด็ดขาด เนี่ยเป็นไงเล่าปีโชว์นะครับโชว์ท่างัดขึ้นข้าก็ทำได้ไม่ท่านี้ <laughs> นะครับบอทมันก็เล่นอย่างนี้แหละนะมันจะตีสักพักแล้วก็หยุดตีสักพักแล้วก็หยุดครับไม่รู้ว่าทำทำไมทำเพื่ออะไรไม่เข้าใจนะ มารวมกันรวมกัน รวมกันรวมกัน งั้นก็จบเลยแล้วกันนะ โอ้โหมองไม่รู้เรื่องเลย ใครเป็นใครบ้างเนี่ยถ้าโดนพวกเดียวกันนี่จะไม่สงสัยเลยนะครับเวทมนต์ของเขาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นวงกว้างแล้วก็เป็นบุ๋งข้างมาก โอเค เรียบร้อย ท่านโจจู เก็บสักคนที่ท่านไอ้ข้าเก็บอยู่คนเดียวเป็นพันคนแล้วเนี่ย โอ้โหข้านี่เหนื่อยมากเลยนะ มีท่านอยู่เนี่ยเหมือนไม่มีบอกเลย โอเคเราปีไปนู่นนะครับตามเข้าไปให้ผมว่าผมวิ่งดีกว่านะจะได้เสมอกับเล่าปีหน่อย <laughs> เราไปขี่ม้าแต่เขาเดินเนี่ยถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติท่านเล่าปี ท่านเล่าปี วิ่งเร็วจังเลยเนี่ยข้าตามไม่ทัน ท่านโดดสองทีได้ไม่ใช่เหรอโดดสิกระโดดสิท่านกระโดดแบบเนี้ยกระโดดเป็นไหมอุ้ยโอเครู้แล้วทำไมท่านไม่กระโดด เพราะว่าไอ้ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยกันไว้กันไว้ท่านกันไว้ ผมว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันต้องรอให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยกระโดดลงมาสู้กับเรานะครับเพราะว่ามันไม่มีทางไปต่อแล้วเห็นไหมประตูมันก็ปิดหมดเลยนะครับทั้งสองทางนี่ไงมันมีภารกิจขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวไอ้สี่คนเนี้ยมันก็กระโดดลงมาสู้กับเราเอง รอไปก่อนเอามาแล้วหนึ่งตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยทหารมายาของใครเนี่ย ไม่น่าจะใช่ของเรานะครับทหารมายาตรงนี้ทหารของเราเนี่ยมันก็เป็นเนี่ยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกถือคาถาเนี่ยแหละนะครับ ถือคาถาเป็นทหารของเรา ทหารมายาเนี่ยน่าจะเป็นทหารของโจจูนะครับที่เขาเสกขึ้นมา ไม่ต้องมาโชว์เวทมนต์อะไรที่มันเกะกะลกตาข้ามองไม่ค่อยชัด เอ้ยกันอยู่นั่นแหละ งั้นก็เจอคาถาหยกไปก่อนแล้วกันนะ คาถาหยกโคตรพ่อนะครับ เรียก ใช้เวทมันต้องทิ้งระยะห่างหน่อยๆอ่ะ โอ้ยโดนอะไรอ๋อ เครื่องยิงเกาทันขนาดยักษ์นะ อยู่ไหนกันหมดเนี่ยโอ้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 ยชิบหายแล้ว โอ้เห็นนะแต่ว่าเคาน์เตอร์ไม่ทันเนี่ยโอ้โห double kill เราตายไปแล้วนะครับ เราตายสนิทเลย โอเคเหลือใครอีกไหม ประตูไม่ยอมเปิดสักทีอ่ะ เราเคลียร์หมดแล้วนะไอ้พวก4คนที่โดดลงมา เดี๋ยวรอประตูเปิดแล้วกันนะครับโอเคประตูเปิดแล้วนะครับงั้นก็เข้าไปกันเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลย จะถึงตัวโจโฉแล้วอีกนิดเดียวท่านเราปีท่านโจจูใครก็ได้ตามเข้ามาหน่อย อย่าให้ข้าไปคนเดียวข้าเหงาเนี่ย 3เอ้ยมันไม่ค่อยมีอะไรที่แบบ คือท่าของเตียวก๊กเนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้ไม่กี่ท่าเองนะเอาจริงนะ <laughs> ท่าเพิ่มบัฟอย่างนี้ก็ถือว่าดีเลยแหละ มันเพิ่มหมดเลยนะทั้งพลังโจมตีทั้งพลังเวทของเรา แล้วก็ท่านี้ สุดยอดเฮ้ยผมเห็นแวบๆนั่นแน่หลบอยู่หลังกำแพง กาเซียงนั่นเอง คิดว่าจะรอดเหรอเจ้าอะ ตายตายตายฝนดาวตกพระเหลือง เอาไม่ตายเฮ้ยไปไหนวะ อ๋ออยู่นู่นเหรอเฮ้ยเอา เฮ้ยอยู่ไหนวะปัก what the เอาผมงัด <laughs> ผมงัดมันขึ้นไปข้างบนเลยเหรอวะ โอ้โหกาเซียง <laughs> กาเซียงชีวิตลำเค็ญมากอะนะครับ เขาทูเอ้ย เขาทูเหรอ เขาทูงั้นเจอนี่หน่อย แสงสลัวพระเหลืองนะครับไม่เป็นไรอีกไม่เป็นไรอีก ตายสักทีเขาทู่ตายซะทหารองครักษ์ โอเคครับเรียบร้อย เฮ้ยไอกาเซียงมันขึ้นไปอยู่ข้างบนจริงๆ <laughs> ปัดจนกระเด้งขึ้นไปเลยอ่ะ โอ้โหต้องรอให้เขากระโดดลงมาสู้กับเราไหมเนี่ยไม่เป็นไรหรอกนะครับเพราะว่ากาเซียงเขาไม่ได้สำคัญอะไรนะครับตัวสำคัญก็คือตัวนี้ โจโฉ มหาอุปราช ว้า ขอจบสวยๆหน่อยละกัน โจโฉใช่ไหมเดี๋ยวขอไปเริ่มไกลๆก่อนนะ โอเค บอกลาญาติโยมได้เลย เฮ้ย เฮ้ย ย่า เฮ้ยย่า โหมันติดท่าใหญ่นานอยู่นะทำไปเล่นไป เอาจริง ตายตายเถอะลูกตายเถอะลูกเอ้ยตายยัง เรียบร้อยจบ มันก็เร็วอยู่นะภารกิจครั้งนี้ มันไม่ได้นานอะไรนะ ก็เหลืออยู่ตัวเดียวก็คือกาเซียงเนี่ย ปัดอันติขึ้นไปอยู่ข้างบน <laughs> มันตามขึ้นไปไม่ได้ต้องรอให้มันกระโดดลงมา แต่ว่ามันไม่โดดนะครับก็ ปล่อยเข้าไป ไออาวุธเมื่อกี้เป็นอาวุธของเขาทูนะครับมันไม่ค่อยโหดหรอกก็เลยไม่เก็บมานะโอเคก็ถือว่าจบแล้วนะครับกับภารกิจครั้งนี้กับ2จอมเวทอาคมคู่นะโจจูกับเตียวก๊ก จบเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับงั้นเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมผมด้วยนะขาดตกบกพร่องไปไงก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยสำหรับนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ